สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับเจอรี่ครับ
วันนี้เราออกมานอกสถานที่อีกสัปดาห์หนึ่งนะครับวันนี้มาไกลถึงเทศบาล ตำบล
สร้างก่อ
ตำบลสร้างก่อนะครับอยู่ที่บ้านสร้างก่ออำเภอกุดจับจังหวัดอุดรนะ
ครับ
จริงๆผมตั้งใจจะพาท่านเดินทางมาที่นี่เนี่ยตั้งแต่ ต้นไม้จะออกดอกจะเป็นต้นอะไรเดี๋ยวว่ากันแต่เจ้าของสวนยืนอยู่ข้างๆผมนะครับคุณณรงค์คงคำท่านรองอธิบดี
ครับนะครับ ครับ
กรมพัฒนา
พัฒนาสังคม
กรมพัฒนาสังคม
และสวัสดิการ
และสวัสดิการนะครับโอ้ผมนี่จำยากเหลือเกิน
ครับ ครับนะครับ
เดิมทีท่านเป็น
พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดอุดรธานีครับ
จังหวัดอุดรธานีนะครับตั้งแต่ท่านมีตำแหน่งอยู่ที่นี่นะครับผมก็ ตั้งใจจะพาท่านมาดูต้นไม้ที่นี่ต้นสำคัญนึงคืออินทผลัม
ครับ ครับนะครับ
ตั้งแต่มันออกดอก
ครับ
มันออกลูก
ครับ
แล้วก็มันสุกเก็บผล
ครับ
แต่ปรากฏว่า ท่านได้รับความไว้วางใจเลื่อนเป็นรองอธิบดี
ครับ
ตอนช่วงออกดอกผมก็เลยไม่ได้มา ตอนนี้อินทผลัมออกลูกเต็มต้นละเราจะเข้าไปดูข้างในสวนกัน
ครับ ครับ
เป็นต้นที่ ลูกดกมากเป็นต้นที่อร่อยที่สุดสำหรับสวนนี้เลยทีเดียว
ครับ
เข้าไปข้างในกันครับ ไอ ตัวผ้าขาวๆเนี่ยมันหมายถึงอะไรครับ
เราทำสัญลักษณ์ไว้คุณเจอรี่ฮะ สีขาวเนี่ยนะครับจะผูกไว้ให้ให้รู้ว่าตัวนี้คือต้นตัวผู้
ตัวผู้
เราจำเป็นต้องใช้เกสรของต้นตัวผู้
อันนี้คือตัวผู้นะ
ใช่ครับไปผสมกับตัวเมีย
แล้วถ้าเกิดเป็นตัวเมียล่ะตัวเมียก็จะเป็นต้นนั้น
ตัวเมียจะสัญลักษณ์นะครับก็จะเป็นสีสีแสด
สีแสดสีแสด
สัญลักษณ์ของอุดรธานี
เดินมาพอสมควร แล้วก็วันนี้ก็บอกว่าถ้าหากว่ามันร้อนก็ดวงอาทิตย์มันจ้าเกินไปแต่บอกว่าถ้าเกิดอยากให้มันเย็นก็บอกว่ามันเป็นแค่
ครับ
เดือนหงาย
ยามกลางคืนเดือนหงาย
มัน ก็คือเดือนหงายนะครับ
<laughs>
<laughs> เดินมาถึงที่นี่นะครับเห็น ต้นอินทผลัมแล้วก็เห็นลูกอินทผลัมผมหายเหนื่อยแล้วผมไม่ร้อนละ คุยอยู่ที่นี่อีกนานๆก็ได้นะครับก็ได้ ก็ ดีใจแทนเจ้าของสวนที่นี่นะครับท่านรองอธิบดีณรงค์คงคำนะครับท่านอยู่ที่นี่กับเรา
ครับ ครับ
เมื่อเห็นลูกอย่างนี้เนี่ยต้อง ต้องถามเจ้าของสวนว่า วันแรกตัดสินใจในการปลูก กับผลผลิตวันนี้มันเป็นไปตามเป้าที่เราคิดไหม
ครับ คือต้องเรียนงี้ครับว่า ในวันแรกที่เริ่มต้นเนี่ย ก็เป็นการ การตัดสินใจที่ลองผิดลองถูก ก็ห้าสิบห้าสิบนะครับเพราะเราองค์ความรู้จริงๆเนี่ย เราหาในเมืองไทยเนี่ยแทบจะไม่มี นะครับแทบจะไม่มี เราก็ทดลองเอาลองนะ เพราะน้องชายผมเนี่ย เขาอยู่เชียงใหม่ เขาอยู่ใกล้ชิดกับสวนต้นพันธุ์ของโกหลักเนี่ยนะครับที่เรานำสายพันธุ์มาเนี่ย
โกหลักก็คือเจ้าของสวนที่ทำอินทผลัมนะครับแล้วก็มีชื่อเสียงของระดับประเทศล่ะ
ครับ ครับ ครับ
เป็นเจ้าแรกๆของเมืองไทยทีเดียว
ต้องถือว่าเป็นเจ้าเดียวของประเทศไทยที่สามารถนะครับเอาสายพันธุ์ต่างประเทศมาผสมพันธุ์กัน
อืม
แล้วเป็นพันธุ์สายพันธุ์นิ่งที่สุดในประเทศไทยวันนี้ สายพันธุ์เดียวครับที่สามารถ ให้ลูกแล้วกินผลสดได้
อันนี้ก็คือลูกหลานของ ต้นของโกหลักพันธุ์ของโกหลัก
อันนี้คือลูกของของโกหลัก
อันนี้ลูกโกหลักเลย
ครับผม
มาที่นี่แล้ว คิดยังไงตอนแรกครับในการที่จะตัดสินใจ ลง ทำอินทผลัมต้นไม้ที่อีสานยังไม่มีใครปลูก
ครับ อย่างที่เมื่อสักครู่คุณเชอรี่ได้ได้นำเรียนกับท่านผู้ชมแล้วนะว่า ผมได้รับราชการ
ครับ
นะครับแล้วก็ทำงานด้านสังคมนะครับอยู่อุดรเนี่ยผมอยู่ แปดเก้า ปีนะครับก็เห็นภาพมาตลอดนะครับจนครั้งสุดท้ายเนี่ยเมื่อสักสามปีก่อนก่อนที่จะปลูกตัวเนี้ย
อืม
ก็เห็นว่า มันก็ดีอ้อยก็ดีนะครับเกษตรกรปลูกแล้วเนี่ย ราคาอยู่ที่พ่อค้า
ครับ
นะครับ เท่าไหร่ก็เท่านั้น
อืม
ปลูกแล้วบางปีขาดทุน
ครับ
ทำทั้งปีแล้วขาดทุนนะครับผมก็มองว่าเอ๊ะน่าจะมีอะไรบ้างที่มันสามารถ
อืม
จะมาเพิ่มมูลค่า
อืม
ให้กับ เกษตรกรได้นะครับ ก็เลยสืบค้นนะครับแล้วก็ประกอบกับที่น้องชายเนี่ยใกล้ชิดกับทางสวนโกหลักก็มาแนะนำว่า ไอ้ตัวนี้มันเป็นพืชทะเลทราย
ครับ
มันน่าจะปลูกได้ในอีสาน
อีสานเราก็น้องๆทะเลทรายนะ
นะครับ ใช่ครับ ผมก็เลยสืบค้นดูว่าในขณะนั้นเนี่ยสามปีก่อนสืบค้นว่ามันมันปลูกได้จริงไหมก็มีนะครับที่สกลนครที่ไหนก็ปลูกกันบ้างยี่สิบต้นสามสิบต้นสี่ต้นห้าต้นนะครับ
ช่วงนั้นเนี่ยเริ่มปลูกในอีสานแล้ว
ครับ มีบ้างแล้ว
ประมาณสักสามปีก่อนใช่ไหมที่นี่
ประมาณสามปีก่อนสามสี่ปีก่อนฮะ
สามปีก่อนอ่าสี่ประมาณสี่ปีก่อน
ครับ
ในอีสานเขาปลูกแล้วออกลูกหรือยัง
ในช่วงที่ผมปลูกเมื่อสามปีก่อนยังไม่มีออกลูก
ยังมีออกลูกนั่นหมายความว่าเอาละมันโตมีใบละ
ครับ ครับผม
แต่มันจะออกลูกแล้วอร่อยหรือเปล่า
ครับผมแต่มันปลูกแล้วมันโตได้นะครับก็คิดว่าเออมันน่าจะมันน่าจะ
อีกเรื่องอีก ครับ
สามารถที่จะปลูกได้นะครับก็ทดลองตรงนี้เป็นแปลงแรก
ครับ
นะครับทดลองเป็นแปลงแรก พร้อมๆกับด้านในนะครับก็ลองเอามาดูมาปลูกดู
อืม
ปลูกในช่วงแรก เราก็ให้ดูแบบธรรมชาตินะครับมีน้ำก็ให้หน้าฝน
อืม
นะครับ
พระพิรุณช่วยหน้าฝน
ใช่ครับ
หน้าแล้งทำไง
หน้าแล้งเลยเนี่ยช่วงแรกๆเราก็ไม่ได้ให้น้ำ แต่มันสามารถทนอยู่ได้ มันสามารถทนอยู่ได้ จนมีบางครั้งเนี่ยบางปีเนี่ยนะครับ ในประมาณปีห้า ห้าห้าห้าหกเนี่ยมันแล้งมากนะครับ
ครับ
เราก็จำเป็นต้องต้องให้น้ำมันก็ฉีดพ่นทางใบ นะครับบางบางครั้ง
บางครั้ง
บางครั้ง
อายุสักเท่าไหร่มันถึงจะเริ่มออกดอกออกให้ผลเราเป็นครั้งแรกครับ
ผมปลูกที่นี่นะครับ ปลูกได้สองปีครึ่ง
สองปีครึ่ง
ออกลูก
มันก็เร็วกว่ามะพร้าวด้วยซ้ำไป
พอๆกับมะพร้าวเพราะว่าเรามาคำนวณจริงๆแล้วเนี่ย ต้นกล้าที่เราเอามาปลูกเนี่ยอายุประมาณปีหนึ่ง
อ๋อ
นึกออกไหมฮะ แล้วก็ผมมาปลูกสองปีครึ่ง
สองปีครึ่งเท่ากับสามปีครึ่ง
มันก็ประมาณสามปีครึ่ง
เหมือนกับเอาเอามะพร้าวแตกหน่อมาไปวางไว้เหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่
อืม
ซึ่งซึ่งถ้ามีโฆษณาโอ้อวดว่าสองปีออกลูกเนี่ยไม่ใช่
อืม
มันไม่ได้นับอายุจริง
ต้องนับนับตอนที่อนุบาลมันด้วย
ใช่นะฮะ
อ่ะ
เนี่ยก็ประมาณคิดว่าประมาณสามปีไม่เกินสามปีครึ่ง
รสชาติ
ครับ
พันธุ์ที่มาจากทางเหนือจากโกหลักนะครับแล้วก็มาปลูกที่อีสาน
ครับ ครับ
พอมันออกลูกออกผลอาจจะออกช้ากว่าสกลนครสักปีหนึ่งหรือสองปี
ใช่ครับประมาณนั้นฮะ
ใช่นะ แล้วก็รสชาติมันรสชาติมันเตะเดียวกันกับพ่อแม่มันมา
รสชาติเนี่ยต้องยอมรับว่า เราเทียบกันเมื่อปีที่แล้ว
ครับ
กับสวนโกหลักที่เชียงใหม่
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วน้องชายผมที่ที่เอาแนะนำมาเนี่ยก็ปลูกด้วยที่เชียงใหม่ปลูกพร้อมกันนะ
ครับ
ปลูกพร้อมกันเลยก็ประมาณเนี้ยแปดเก้าร้อยต้นเหมือนกัน
อืม
ปลูกไปเนี่ยปีที่แล้วเชียงใหม่ไม่ออกลูก
อืม
แต่ที่นี่ออกลูกแปดสิบกว่าต้น
แล้วออกก่อน
ปีที่แล้วออกก่อนนี่ข้อที่หนึ่ง
ปลูก ปลูกหลัง หรือปลูกปลูกปลูกพร้อมกัน
ปลูกพร้อมกันฮะ ปลูกพร้อมกัน
แล้วออกก่อน
เราออกก่อนหนึ่งปี
อืม
ปีที่แล้วไม่ออกเลย
อืม
ปีนี้เอ่อปีที่แล้วที่นี่ออกแปดสิบ
ครับ
นะครับ ก็ หนึ่งนะครับในเรื่อง การปลูกสภาพอากาศผมเชื่อว่ามีส่วนสำคัญ
อ่า
นะครับสอง ผล ที่ออก
ครับ
ปีที่แล้วผมก็เทียบเคียงกับสวนโกหลัก ที่นี่รสชาติเราไม่มีแทบจะไม่มีปนฝาด รสชาติหวานสนิท
อืม
ในขณะที่ผลสดนะครับ
ครับ
ไม่ใช่ผลแห้ง รสชาติหวาน
ของเราใช้เคมีมั้งหรือเปล่าครับท่านรองที่เดียว
ครับต้องเรียนงี้ครับว่า จากการลองผิดลองถูกนะครับ
อืม
ผมพยายามที่จะทดลองเพื่อจะให้เป็นศูนย์เรียนรู้ให้กับชาวบ้านได้มาเรียนรู้
ครับ
ผมใช้ขี้ไก่อะ
ขี้ไก่
ขี้ไก่พันเนื้อ ไม่ใช่ขี้ไก่พันไข่นะขี้ไก่พันเนื้อที่มีแกบด้วย
อ่า อ่าครับ
ปีหนึ่งผมแรกๆเนี่ยผมลงสองครั้ง
ครับ
ลงสองครั้งต้นฝนปลายฝน
อืม
แค่นั้นเอง
ไม่ได้มีเคมี
ไม่ต้องให้เคมีอะไรเลย
ปุ๋ยคอก
ไม่จำเป็นต้องใช้เคมี
นะ
ให้ปุ๋ยคอกอย่างเดียว
คราวนี้ผมเห็นลูกมันตกอยู่
ครับ
หยิบลูกขึ้นมานิดนึง อึ๊บ นี่อายุประมาณเท่าไหร่ฮะ
อันนี้สองเดือน
สองเดือน
ครับ
อีกกี่เดือนมันจะสุกแล้วก็รับประทานได้
อายุมันสุกเลยเนี่ยประมาณไม่เกินห้าเดือน
ห้าเดือน
ไม่เกินห้าเดือน ประมาณกรกฎาเนี่ย ผลไม้ตัวนี้ถือว่าเป็นผลไม้ประจำชาติของ ของตะวันออกกลาง
ครับ
ช่วงที่ถือศีลรอมฎอน ถือศีลอดเนี่ยมันจะสุกช่วงนั้น คล้ายๆมะม่วงเราจะสุกเมษาสุกสงกรานต์
สุเมษา นะ
คล้ายๆกันเลยฮะ
รอมฎอนคือสัญญาณของที่นี่สุกเหมือนกัน
ถูกต้องเลยฮะ
เราสุกพร้อมกันของเขาพอดีเหมือนกัน
เอ่อ ที่เปรียบเทียบกันกับต่างประเทศเนี่ยของเราสุกก่อน
สุกก่อนนะครับ
แล้วก็เหนือเนี่ยทางเชียงใหม่ทางอะไรเนี่ยก็สุกไล่ๆกันเนี่ยฮะแต่จะช้ากว่าทางอีสาน น่าจะเป็นเพราะสภาพอากาศเท่าที่ดูแล้วนะฮะ
เท่าที่ดูด้วยสายตา
ครับ
ปีนี้กับปีที่แล้ว
ครับ
สลับต้นนี้
ครับ
เป็นไงมั่ง
ปีที่แล้วเนี่ยต้นนี้มีประมาณสามจัน
โอ้โห
คือสามทลาย
สามทลายอันนี้ตั้งหกกันไหม
ปีนี้เจ็ดครับ
เจ็ดทลาย
ครับ แล้วก็หนึ่งทลายในปีนี้ณน้ำหนักเวลานี้ที่เห็นเนี่ยนะฮะด้วยตาเนี่ย
ครับ
ประมาณเกือบสิบกิโล
ประมาณกี่ลูก
แต่ถ้า
ประมาณกี่ลูก
แต่ถ้า หากว่า
ครับ
มันแก่เต็มที่
เต็มที่
มันต้องมากกว่าสิบกิโลแน่นอน ต่อทลาย
ไปดูต้นอื่นเดี๋ยวดูต้นอื่นอีก
ครับ
ท่านรองครับ นี่เป็นต้นอีกต้นหนึ่งนะอินทผลัม
ครับ ครับ
เป็นพันธุ์เดียวกันที่มาจากทางเหนือเหมือนกันนะครับเป็นลูกผสมที่เกิดขึ้นในเมืองไทยนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
สัตว์ไอ้ส่วนต่างๆของเขาเนี่ยเราจะเรียกเขายังไงบ้างต้นต้นไม้ต้นเนี้ย
ครับผม ครับผมเอ่อ อินทผลัมเนี่ยคล้ายๆกับปาล์มหรือคล้ายๆกับมะพร้าวบ้านเราที่เรารู้จัก
ครับ
นะครับ ในส่วนประกอบของมันเนี่ยจะประกอบด้วยลำต้นคือทั้งหมดคือลำต้น
อ่าตั้งแต่ตัวดินขึ้นไปเลย
นะครับ ในส่วนใบนะครับแต่ใบเนี่ยความแตกต่างของใบอินทผลัมกับ
ครับ
กับมะพร้าวเนี่ยนะครับ มันจะมีหนามและปลายเนี่ยแหลม
โอ้ปลายมันแหลมอ่ะ
ปลายมันแหลมมากนะครับ
มันแทงด้วย
แล้วแทงแล้วมันก็จะหักคาแล้วจะเป็นหนอง
โอ้โห
นะครับ แล้วก็
นี่ ของอร่อยมันต้องมีอาวุธลับ
ฮะ คือคือในการศึกษาดูแล้วเนี่ย มันเป็นผลไม้ที่ มันหวงมากหวงลูกตัวเองมาก
หวง
หวง
อ่า
จึงสร้าง
มันถึงสร้างเกราะป้องกัน
สิ่ง ป้องกัน นี่
นี่ตัวนี้
ครับ
จากลำต้นจากใบ
ครับ
เป็นอาวุธแล้ว ตัวจั่นมันใช่ไหมครับเขาเรียกมัน
ตัวจันจริงๆแล้วตัวจันเนี่ยมันจะมีตัวหุ้มนะครับ
อืม
กาบมัน
อืมจะมีกาบหุ้มก่อน
นะครับ กาบหุ้มแล้วนะครับเป็นก้านจัน แล้วก็เป็น เป็นก้านลูกนะครับเป็นช่อนะครับ
ครับเป็นช่อ
ในหนึ่งช่อเนี่ยเหมือนกันฮะเราใช้ศัพท์เรียกก็คือหนึ่งทลายหรือหนึ่งจันนะครับ
อืม
เหมือนมะพร้าวเราฮะ แล้วก็จะเป็นช่อๆไปซึ่งซึ่งในส่วนตรงเนี้ย เราเนี่ย พยายามที่จะ เอาคุณภาพเป็นหลักนะครับ
ต้นนี้ปีที่แล้วออกไหม
เรา ปีที่แล้วออกครับ
ออก
ปีที่แล้วออกสิบเอ็ดทลาย
ปีนี้มันน้อยปีที่แล้วมันเหนื่อยแล้ว
ปีนี้ปีนี้ก็สิบทลายเหมือนกันฮะแต่อยู่ข้างหลัง
สิบ อยู่ข้างหลังอ๋อข้างหลัง
อยู่ข้างหลัง
โอ้โห สิบเอ็ด
ครับเรารักษาคุณภาพ
ต้นนี้
เราเน้นคุณภาพคุณเชอรี่ฮะ
ครับ ครับ
ถ้าดูใกล้ๆจะเห็นโค้ช
เออนี่นี่นี่
ของแต่ละแห่ง
ทุกต้นจะมีชื่อนะ จะมี
อันนี้อันนี้หนึ่งหนึ่งจันหนึ่งทลายเนี่ย
ครับ
เราจะมี number
หมายเลขห้านี่
มีซีรีส์เลยว่า จันที่ห้าเนี่ย
เออ
คุณสมบัติเราจะจดทุกวัน
เหรอ
เราจะจดทุกวันว่ามีร่วงไหมมีโรคแมลงไหมมีอะไรไหม เราศึกษาทั้งหมดครับ
ไอ้นี่ก็ถ้าเกิดมันสุกมามันก็สุกไม่พร้อมกัน
สุกไม่พร้อมครับ
ค่อยๆทยอยสุกไปเรื่อยสุกไปเรื่อย
ถูกต้องฮะเพราะว่า เราจะเห็นว่าจันล่างเนี่ย
อืม
นี่ออกที่หลังลูกยังเล็กอยู่
อืมอืม
เห็นไหมฮะ จันบนนี่พี่เชอรี่
เอาก่อน
ลูกใหญ่มาก
มันน่าจะสุกก่อนเพื่อน
ถูกต้องฮะมันจะสุกก่อนนี่จึงเป็น เรื่องที่จำเป็นเราต้อง
ต้องรู้โค้ดเรารู้ว่ามันออกแทงวันไหน
มีโค้ช ในจัน ใช่ครับ
มันจะต้องไปดูมัน มี
แล้วแล้วในตัวนี้เราลงละเอียดนะฮะ ในซีรีส์แต่ละแต่ละจันเนี่ยเราจะรู้เลยว่า เกสรตัวผู้ที่เราผสม ผสมวันที่เท่าไหร่ ผสมกี่ครั้ง
อืม
แล้วมาจากต้นตัวผู้ต้นไหน
เอาละคราวนี้มาถึงเรื่องของผสมแล้วครับทำไมต้องผสมมันนะครับมันก็
ครับ
มันก็เป็นต้นไม้
ครับ
มะม่วงเรายังไม่ต้องผสมเลย
ครับ
ทำไม ไอ้อินทผลัมต้องผสมให้เขา
ครับ อินทผลัมเนี่ยยังเป็นพืชที่ที่เกสรตัวผู้ตัวเมียแยกกันชัดเจน
มันมีต้นตัวผู้
ถูกต้องครับ
แล้วก็ต้นตัวเมียอย่างที่บอกตั้งแต่ตอนแรกนะครับ
ถูกต้องฮะ
ตัวนี้เป็นต้นตัวเมียมันก็จะออกเป็นดอกของตัวเมีย
ใช่
ที่พร้อมจะมีลูก
ใช่ครับ
แล้วก็จะมีต้นตัวผู้ที่ออกดอกพร้อมจะมาผสมพันธุ์
ใช่
ไม่ต้องรอผึ้งเอาผึ้งระดับรองอธิบดีดีกว่า
<laughs> คือคือผึ้งเนี่ยเยอะมากๆแต่ว่าตรงนี้จะเห็นบรรยากาศว่ามันมีพืชอีกหลายชนิด
ใช่ใช่
มันก็อาจจะข้ามไปแล้วไป
อื
ไปไหนก็ไม่รู้ไม่มาหาตัวเมีย
ม อืม
ตรงนี้เราก็เป็นห่วงนะครับ
เราก็ต้องรู้ว่า ตัวเมียพร้อมจะผสมพันธุ์
ถูกต้องฮะ
โอ้เรื่องนี้ละเอียดอ่อนเลย
ครับ
ตัวผู้ก็พร้อมที่จะผสมพันธุ์
ถูกต้องครับ
หาแม่สื่อ
หาแม่สื่อเราก็หาแม่สื่อโดย มาดูว่า เกสรตัวผู้เนี่ยเมื่อมันแตกแล้วเนี่ยมันพร้อมที่จะเป็นเกสรในการผสมพันธุ์วันไหน
ฮะ
ที่มันนับตั้งแต่มันแตก
ครับ
เช่นเดียวกันตัวเมีย วันไหนที่มันพร้อมที่จะผสมพันธุ์
มันถึงมีบันทึกตัวนี้ห้อยไว้นี่แหละ
ถูกต้องแล้วเวลาไหน
อ่า
ที่ควรจะผสมพันธุ์
ตกลงเช้าสายบ่ายเย็นดึก
ต้องเช้า
ต้องเช้าอย่างเดียว
โดยธรรมชาติ อุดรธานีมีทะเลบัวแดง
ครับ
ท่านผู้ชมนึกดีๆฮะมีทะเลบัวแดงทะเลบัวแดงเรา บานตั้งแต่เมื่อไหร่ เช้า
เช้ามืด
สิบเอ็ดโมง
ก็เริ่มปิดตัวเองแล้วมันจะไม่สวยมันจะห่อไว้
เห็นไหมฮะ อันนั้นคือหมายความว่าเขาเนี่ยเปิดรับในการผสมเกสร
เป็นธรรมชาติของต้นไม้มัน
ถูกต้องฮะ
ตอนเช้า
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราไปผสมต้นบ่ายตอนเย็น มันไม่ได้ผลหรอก มัน
โอ้โห
มันควรจะผสมตอนเช้า
งานเนี้ย คนจะปลูกเริ่มคิดหนักแล้วแต่ไม่หนักครับเพราะว่าเขาไม่ได้ดูแลยากอย่างนั้น
ครับ ครับ ครับผม
เรามีอีกต้นหนึ่งเห็นแล้วตกใจ
ครับ
ท่านถามนี้เนี่ยเนื่องจากว่าที่นี่เนี่ยเขาขยายพันธุ์ในสองแบบ
ครับ
ที่พามาดูที่นี่นะครับเพราะว่าเจ้าต้นอินทผลัมเนี่ยมันสามารถขยายพันธุ์ได้ได้สองแบบนะครับก็คือการขยายพันธุ์จากเจ้าเมล็ด
ครับ
ก็เป็นการปลูกเมล็ดตามปกตินะครับ
ครับผม
อีกวิธีขยายพันธุ์อีกวิธีหนึ่งครับอยู่ข้างล่าง นี่เขาเรียกว่าอะไรครับท่านรองฮะ
จริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถไอ้ที่เห็นข้างล่างเนี่ยคือหน่อมัน
อืม
เรียกว่าหน่อนะครับหน่อของอินทผลัมคือลูกของต้นแม่นี่แหละ
นอ อืม
นะครับมันแตกออกมา
แล้วลูกของต้นแม่มันจะเป็นตัวเมียหรือตัวผู้ครับ
ลูกของต้นไม้นะครับที่แตกหน่อออกมา พ่อหรือแม่ถ้าเป็นตัวผู้ตัวเมียจะเป็น
เป็นเพศ
เพศนั้นร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่ต้องรอคัดเพศ
ไม่ต้องรอคัดครับ
แตกต่างจากเจ้าอินทผลัมที่เป็นเป็นลูกตัวนี้นะครับถ้าหากมันสุกแล้วเอาไปเพาะมัน
ครับ
กว่า
ก็ยังไม่ทราบว่า
เราจะรู้เพศมันตอนอายุกี่ปี
ก็จนกว่ามันจะออกจันทร์
ออกจันทร์ก็สามปีครึ่ง
ประมาณสามปีครึ่ง
สามปีครึ่งจึงจะรู้ว่าเป็นตัวผู้ตัวเมีย
ถูกต้องครับ
อ๋อแล้วอย่างนี้ หนึ่งต้นโต สองรู้เพศเลย
ครับ
มูลค่ามันก็สูง
ใช่ครับ
ปัจจุบันทราบว่าเขาซื้อขายกัน ถ้าหากแยกเอาไปใส่ไปปลูกเนี่ย
ครับ ครับ
ราคาเท่าไหร่
เอ่อต้นต้นพันธุ์ที่ออกลูกแล้วนะครับโดยเฉพาะต้นที่ที่สามารถเห็นว่าเป็นตัวเมียเนี่ยนะครับ
ครับ
เวลานี้มีการซื้อขายกันอยู่ที่ สามหมื่น ถึง สามหมื่นห้าพัน บาท
แพงขนาดนั้นเชียว
แพงขนาดนั้นแต่ไม่มีคนขาย
แบบวันนี้ผมบอกว่าเอาสามหมื่นห้าท่านรองก็ไม่ขายผม
ก็ต้องคิดดูก่อนครับ
คิดดูก่อน
ครับเพราะอะไรฮะพี่เจอรี่ผมอยากอธิบายอย่างนี้ฮะ ไอเนี้ยออกลูกแล้ว
ครับอ้อ
นะฮะแม้กระทั่งลูกเนี่ยออกลูกแล้วเห็นไหมฮะ
หน่อมันมีลูกแล้วด้วย
ใช่
ยืนยันว่า
ตัวเมียแน่นอนมีลูกดกแน่นอนเพราะแม่มันดก
แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ แม่มันตก
ฮะ แม่มัน ปีนี้ เจ็ดทลายต้นนี้
เจ็ดทลาย
นะครับเจ็ดทลาย ขี้หมูขี้หมานะครับผมขอแค่ ต้นนี้ ห้าสิบกิโล
กิโลกี่บาทครับ สด
ห้าร้อย
ห้าร้อยห้าสิบกิโล เอ้า
ก็สองหมื่นห้าละ ถ้าไปเชอรี่มาซื้อผมสามหมื่นผมก็ต้องชั่งใจก่อนว่าเอ๊ะจะขายดีไหม
ครับ ต้องชั่งใจก่อน มันจะเป็นทางเลือกใหม่ไหม
ครับ
สำหรับคนที่อยากจะทำการเกษตร
ผมว่าเป็นอีกช่องทางหนึ่งผู้ที่ทำการเกษตรเนี่ยน่าจะเป็นตัวเลือกได้
ครับ
นะครับว่าควรจะปลูกไม้ประเภทใด
อืม
นะครับแต่ถ้าพอมีทุนบ้าง
อืม
แต่ถ้าพอมีที่บ้าง
อืม
ผมอยากให้ เป็นอีกช่องทางหนึ่งในการตัดสินใจนะครับเราจะปลูกมันปลูกอ้อยอย่างนั้นตลอดไปหรือนะครับวิธีการเนี่ย
อืม อืม
ไม่จำเป็นต้องปลูกทีเดียวเป็นร้อยร้อยไร่
ใช่
นะครับของผมเองเนี่ยตรงนี้แค่สามไร่กว่าเอง
อืม
นะครับสามไร่กว่าเองตรงนี้ร้อยประมาณสองร้อยต้น
สองร้อยต้น
ครับ
สองร้อยต้นก็เป็นเงินไม่ใช่น้อยนะครับในการลงทุนในครั้งแรก
ใช่ผมว่าไม่ต้องเยอะละฮะ
แสดง การปลูกอินทผลัมใช้เงินลงทุนสูงถ้าหากเราจะปลูกจำนวนเยอะ
ครับผม
แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะใช้เงินลงทุนสูงถ้าหากว่าเราปลูกพอพอเข้ากับตัวเองดูแลรักษา
ใช่ครับ ใช่ครับ
เดี๋ยวเราจะพาไปดูแปลงเพาะเมล็ด
ครับ ครับ
แล้วก็วิธีการที่จะเลี้ยงดูให้มันเติบโตได้จริงอย่างเช่นที่ท่านรองบอกไว้นะครับ
ครับ ครับผม
ห่วงห่วงว่า ลงทุนแล้วแล้วมันไม่ได้ผล
ครับ ใช่
ถ้าเกิดได้ผลลงทุนเท่าไหร่ก็จะลง
ใช่ฮะตรงนี้อยากให้เป็นเครื่องมือตัดสินใจ
เดี๋ยว ครับผม
นะครับผมเชิญครับเชิญครับ
ดูนู่นกัน โชคดีหน่อยช่วงนี้
ครับ
ดวงจันทร์มันเริ่มจะลับขอบฟ้าไปบ้างแล้วนะครับเรามาหลบอยู่ใต้ต้นไม้อีกฝั่งหนึ่ง
ครับ ครับ
ข้างหลังเป็นแปลงเพาะชำ
ครับ ครับ
อันนี้เป็นกล้าของอินทผลัม
กาพันอินทผลัมครับ
อายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุสิบเอ็ดเดือนฮะเข้าสิบสองเดือน
อายุเกือบจะปีหนึ่ง
ครับผม
ฝนกำลังลง
ครับ
มันปลูกเลยได้ไหมช่วงนี้
มันพร้อมที่จะปลูกแล้ว
อืมเตรียมดินยากไหม
ในการเตรียมดินปลูกนั้นน่ะถ้าให้ดีที่สุดนะครับดีที่สุดเลยเนี่ยนะครับควรจะขุดหลุมไว้ก่อน
ครับ
นะครับ
เมตรคูณเมตรหรือห้าสิบห้าสิบครับ
ดีที่สุดคือเมตรคูณเมตร
เมตรคูณเมตร
เมตรคูณเมตรแล้วก็เอาปุ๋ยคอกใส่ไปผสมกับดินใส่ไว้แล้วถ้ายิ่งทิ้งไว้ได้นานเท่าไหร่ยิ่งดี
หมัก
นะครับ
หมักไว้
ใช่ครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็นำไปปลูกได้เลย
ก่อนจะไปปลูกต้องเรียนถามแล้วแหละว่าเมื่อปลูกต้นไม้อะไรก็ช่างเนี่ยนอกจากจะมีคุณค่าทางใจแล้วแล้วเนี่ยคุณค่าทางกระเป๋าก็คือมันสามารถที่จะ
ครับ ครับ ครับ
make money ให้กับผู้ปลูกได้
ครับ
นะครับในทำนองนั้น
ครับ
อินทผลัมกว่าจะได้ผลผลิตก็น่าจะตกประมาณสัก สองปีครึ่งหรือสามปี
ใช่ครับ
เขาขายอินทผลัมเนี่ยบอกกิโลละเท่าไหร่นะ
ณเวลานี้ ขายส่งอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบถึงห้าร้อย บาทครับ
ถ้าหากขายสักสองร้อยอีกสี่ปีห้าปีข้างหน้า
ก็ผมว่าน่าจะอยู่ได้ถ้าอีกอีกสิบปีข้างหน้าอ่ะ
เออ
กิโลละสองร้อย แต่อย่าลืมนะครับว่าหนึ่งต้นเนี่ย
อืม
นะครับ เฉลี่ยเนี่ยประมาณ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยกิโล
ครับใช่ใช่
ต่อต้น
ขนาดต้นอายุแค่สามปีกว่าก็ปาเข้าไปห้าสิบโลหกสิบโล
ไม่ต่ำกว่าห้าสิบโลแล้วนะครับถ้าสมมุติว่า
ใช่ฮะ
อายุมากเนี่ยสักเจ็ดปีขึ้นไปเนี่ยนะครับ เราได้เฉลี่ยสักร้อยกิโล
อืม
นะครับกิโลละสองร้อย
อืม
นะครับ ก็สามารถอยู่ได้แล้ว
อืม
ในหนึ่งต้น
ต้น
ครับผม
แสดงว่ามันก็เป็นสิ่งที่น่าจะปลูกนะแต่ว่าการปลูก
ครับ
มันนะเขาเรียกว่ามันมันมันยากมันมีเทคนิคมันต้องเฝ้าดูแลกันมากมายแค่ไหน
ครับ
ทำไมเดี๋ยวนี้เนี่ยมันมีการเอากล้าไปตะเวนขายกัน
ครับ
ขายทางอินเทอร์เน็ตก็มี
ครับ
ขายทางเฟซขายทาง
ครับ
ใบปลิวไปขายก็มีไปขายถึงสวนก็มี
ครับ
แล้วที่นี่เนี่ยที่นี่จะให้ให้คำแนะนำยังไง
ครับ อย่างนี้ผมผมเรียนคุณเชอรี่เรียนท่านผู้ชมเลยนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย วันนี้เนี่ยมีผู้ที่หัวการค้าแต่
อืม
เจตนาไม่บริสุทธิ์นะครับในการจำหน่ายกล้าพันธุ์เนี่ย ไปเอากล้าพันธุ์ที่ เป็นพันธุ์ที่ไม่เหมาะสมกับเมืองไทย
อื
นะครับผมเรียนแล้วสักครู่นี้ว่า
ม
พันธุ์ที่เหมาะสมกับเมืองไทยเนี่ยในเวลานี้ที่ดีที่สุดเนี่ยนะครับคือพันธุ์กินผลสด
ใช่
นะครับแต่ส่วนใหญ่ที่ เอาไปจำหน่ายเนี่ยนะครับ เป็นพันธุ์ที่กินผลแห้ง ซึ่งมันไม่เหมาะสมกับเมืองไทย
อืม
นะครับด้วยหลายประการลองไปศึกษาดู
อืม
นะครับลองไปศึกษาดูและเพราะฉะนั้นเนี่ยในการปลูกเนี่ยนะครับ ผมอยากให้เกษตรกรท่านใดก็ตามที่สนใจนะครับ จะซื้อกล้าพันธุ์กับใครก็ตาม
ครับ
นะครับ ขอให้ไปดูขอดูสวนเขา ว่าสวนเขาอยู่ที่ไหน เขาปลูกยังไงเขามีวิธีการปลูกเขาปลูกกี่ต้น พันธุ์อะไรแน่
อืม
ผมอยากให้ไปดูก่อนนะครับ
คือท่านทำนองที่ว่าให้ไปเห็นต้นให้ไปเห็นมันออกลูก
ครับ
ให้ไปรู้ว่าพ่อแม่มันมายังไง
ครับ
ไปถามวิธีการปลูกเขา
ใช่
ค่อยตัดสินใจ
ถูกต้องฮะเพราะว่าต้นหนึ่งมันหลายบาทนะครับหลายบาทในการจะลงทุนเนี่ยผมเชื่อว่าถ้าเกิดเรา เราศึกษาให้ดี
ครับ
การที่จะคุ้มทุนนะครับการที่จะขาดทุนยากครับ ยาก
อืม
แล้วเมื่อศึกษาแล้วเนี่ย ผมเชื่อว่า สวนต่างๆที่เราไปดู สำหรับผู้ที่จำหน่ายกล้าพันธุ์เนี่ยแล้วมีสวนเนี่ยเขาพร้อมนะครับที่จะไปเป็นพี่เลี้ยงเรา
อืม
ในการปลูกในการดูแลรักษา
แล้วแล้ว
ในการจำหน่าย
แล้วที่นี่ล่ะ
ผลผลิต
ที่นี่ผมเข้ามาด้านนอกเห็นบอกเขียนว่าศูนย์เรียนรู้
ครับ ครับผม
เป็นศูนย์เรียนรู้นั่นหมายความว่าที่นี่พร้อมจะให้ความรู้
ครับผม ครับ
ท่านไม่ค่อยอยู่
ครับ
ท่านไปรับตำแหน่งรองอธิบดีอยู่ส่วนกลาง
ครับผม ครับผม
แล้วคนดูแลศูนย์
ครับ
มีเจอกันตลอดไหมครับ
ครับ ตั้งแต่ผมทำสวนขึ้นมาเนี่ย ผมรับราชการนะครับผมไม่มีเจตนาที่จะมาทำเพื่อ
ครับ
กำไรการค้าอยู่แล้ว ผมต้องการทำเพื่อเพื่อให้เป็นแหล่งที่ใครก็ตามได้มาเรียนรู้นะครับจะเห็นได้ว่านอกจากอินทผลัมแล้วผมยังทำเรื่องมะนาว
อืม
ทำเรื่องถั่วดาวอินคาทำเรื่องเอ่อเพกาเตี้ย
ฮะ
นะครับอีกหลายตัวเลยครับผมทำหลายตัว
ก็จริงๆนะครับที่สวนที่นี่เนี่ย
ฮะ
มีการปลูกต้นไม้อยู่หลายรูปแบบนะครับก็สามารถที่จะ ศึกษาอาจจะไม่ได้มาเพียงแค่อินทผลัมแต่อาจจะได้ถั่วดาวอินคาไป
ครับ ครับ
อาจจะได้เพกาเตี้ยไป
ครับ
ไปปลูกได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า กล้าเนี่ย ที่นี่มีเพียงพอให้กับ เกษตรกรที่สนใจบ้างหรือเปล่าเพราะว่าหรือว่ามีการจองไว้เกือบจนหมดแล้ว
ครับผม คือต้องเรียนงี้ครับว่ากล้าพันธุ์เนี่ย เราเพาะเนี่ย เมื่อปีที่แล้วเนี่ยผลผลิตเราออกมาแปดสิบกว่าต้นตัวเมียนะครับ ได้ผลผลิตประมาณ สามพัน กิโล
อืม
สามพัน กิโลผมไม่ได้ขายเลยนะครับแต่ผมคัดอย่างนี้ครับว่า เก้าพัน ที่เป็นต้นพ่อแม่พันธุ์ที่ดีนะครับ ผมเอาเนื้อให้เพื่อนกิน
อืม
ให้พวกพวกกินให้ชิมเม็ดเอามาเพาะ
แจกเนื้อไม่ให้เม็ด
อ่ะใช่ครับท่าน <laughs> แล้วก็ไอ้ที่ไม่ดีเราก็เอาไปลูกที่ไม่สวยเราก็คัดแจก
<laughs> อืม
ไม่จำหน่าย
แสดงว่าเมล็ดที่นำไปเพาะเนี่ยก็คือเมล็ดที่เราได้ชิมรสชาติมาแล้วว่าต้นนี้มันมีรสชาติที่มันน่าจะถูกปากคนมากนะ
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ไม่ใช่ว่าออกมาจากนี้เอาทั้งหมด
ใช่ครับ
ดูคัดไอ้เม็ดลีบก็ไม่เอา
ครับ
เอาเฉพาะแข็งแรง
เราเราคัดต้นที่อย่างเช่นต้นที่สิบทลาย
อืม
สิบเอ็ดทลาย
ครับ
อย่างนี้ฮะที่
อืม
ที่พันธุ์นี้มันให้ดกจริงแล้วก็ต้นมันแตกหน่อได้ด้วย
อืมอืมอืม
แล้วหน่อสามารถออกลูกอีกเนี่ยเราก็จะคัดพ่อแม่พันธุ์อย่างเนี้ย นะครับในการมาเพาะ นะครับต้องเรียนว่าเมื่อสักครู่พี่เชอรี่บอกว่าเอ๊ะเมื่อลงทุนแล้วเนี่ยกี่สามปีเนี่ย ทำไงเขาจะทำอะไรกินล่ะสามปีนี้
ครับ
จะเห็นได้ว่า ในแปลงผมเนี่ยพยายามที่ที่ที่เรียนเมื่อสักครู่ว่าปลูกมะนาวปลูกถั่วดาวอินคาปลูกเพกาเตี้ย ซึ่งไอ้พวกนี้เป็นพืชที่ แปดเดือนให้ผลผลิต
ครับ
สองเดือนสามเดือนให้ผลผลิตเพราะฉะนั้นสองเดือนสามเดือนเนี่ย ก็มีรายได้ละ
อืมครับ
นะครับ
วันนี้เรามีโอกาสนะครับเดินทางมาถึงกุดจับเนาะ เทศบาลตำบล
สร้างก่อ
สร้างก่อนะครับเทศบาลตำบลสร้างก่อนี่ออกจากอำเภอกุดจับมาประมาณสักสิบห้ากิโลนะครับก็ถึงที่นี่แล้วไม่ไกลนะจากเมืองมากุดจับก็ไม่ได้ไกลนะครับใครสนใจ
ครับ ครับผม ครับ
อย่าเพิ่งไปตัดสินใจว่าจะปลูกหรือไม่ปลูก
ครับ
นะครับเดินทางมาที่นี่ มาศึกษามาดูรายละเอียดจนมั่นใจแล้วไม่ได้ว่าให้มาที่นี่แล้วต้องซื้อที่นี่นะ
ครับ
ท่านอาจจะไปตัดสินใจ ที่อื่นพันธุ์อื่นหรือจะไปเอาต้นตอจากเชียงใหม่
ครับ
ก็ไม่ว่ากัน
ก็ดีฮะได้ครับ
ท่านครับ เหมาะที่สุดสำหรับครอบครัวครอบครัวหนึ่งจะเริ่มทดลองปลูกสักกี่ต้นดี
ผมว่า อย่างน้อยๆสัก สักไร่หนึ่งหรือสองไร่ก็ประมาณ สี่สิบต้นห้าสิบต้นไม่เกิน
ครับ
ควรจะแค่นี้นะครับ
ไม่เกินนี้ต่อหนึ่งครอบครัว
ไม่เกินนี้ใช่ครับ
เพราะมันต้องดูแลนะ
ใช่ครับ
ครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับท่านรองอธิบดีกรมพัฒนา
สังคมและสวัสดิการ
สังคมและสวัสดิการนะครับ
ครับผม
คุณณรงค์คงคำเดิมทีท่านก็เป็นพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดอุดรนะ
ครับ ครับ
ท่านอยู่ที่นี่บ้านอยู่นี่
ครับ ครับ
แต่ช่วงนี้ทำหน้าที่อยู่กรุงเทพนะครับวันนี้ขอบคุณท่านมากครับผมสวัสดีครับ
ครับท่านครับ ครับท่านครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ก็ อย่างว่านะครับ วันไหนออกมาด้านนอกก็มีแต่ เดือนหงาย วันนี้ก็ไปอีกวันหนึ่งเดือนหงายเต็มเต็มดวงเลยนะครับ ช่วงสุดท้ายช่วงหน้าเดี๋ยวเราไปติดตามช่วงสุดท้ายของรายการนะครับ